สีสวยเลย มาดูความกรอบ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะเมื่อนี้ตุ๊กกับบละสิพาพี่น้องมากิน หมูกรอบค่ะพี่น้อง หมูกรอบทำเองด้วยค่ะนี่ค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ หมูกรอบกินกับตำซั่วค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ เส้นขนมจีนของเรา ตำซั่วแซ่บๆมากค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน มาหมูกรอบ
เห็นไหม
อ่านี่ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ให้เธอ
นี่ครับ สีสวยเลย มาดูความกรอบ อืม
ได้ยินเสียงกรอบ โอเคเลย
ผ่าน
อืมผ่านพี่ลาบอกผ่านค่ะทุกคนค่ะ
อืม
ม่วนน้องกันค่ะ เอาไว้น้ำลายแตกหิวเขา
มาครับมากินด้วยกันเลยครับ
แซ่บมาก ฟังทุกคน ความหนังฟู อืม หนังฟูฟูงามๆค่ะ ส้มตำกับแซ่บนัวคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ อืม
รสชาตินัว กลมกล่อม
อร่อย
ส้มตำ
อืม
ส่วนหมูกรอบก็รสชาติ
นัวนะ
ดีเลยนัวเลยดีเลย
อืม ปรุงรสมาพอดีหมูกรอบ อืม
ขนมจีนก็เส้นยาวๆเหมือนเดิมครับ
ได้เลยกรอบเย็น อืมทุกคน
อืม ฟินเลย
อืม อืมเดี๋ยวแกะให้
อืม
อืม ใส่ใหม่มากก็ จัดเป็นระเบียบดี อืม
สีสวยๆ กรอบ
สีเหลืองๆงามๆเนาะ
อืม
โอ้โหทางผีเฮีย อืม ทางพี่เฮียละ มาค่ะทุกคนนะนี่ แกะหนังแกะหนังกินดูค่ะทุกคนนะ อืม ไอ้ล่ะ <laughs> ม่วนพร้อมกันแดดอรรถรส อืม
กรอบมากเลย
แซ่บ แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย หมูกรอบ เดินเดินเฮ็ดกินเถื่อค่ะ ขี้ขานเฮ็ด <laughs> อืม หอมก่อน กินกับแดดิช่ำๆเย็นๆนะพี่น้องแต่แม่ง อืม
รสชาติดีมาก
อืม เส้นเบิด
ถูกใจถูกใจมากเลยวันนี้
เส้นเบิดอีกแล้ว จำแบบยัง หกปิ้ง แซ่บนัวมาก เอาผักหน่อย ทุกคน แซ่บจริงๆ ส้มตำเบิดเหรอ คือจะเอาเมนูใดมาก็ตาม ส้มตำเบิดก่อนค่ะ พระเอกขึ้นหมูกรอบแต่ว่าส้มตำจบก่อน แซ่บ ส้มตำไปแล้วก็พอแล้วค่ะพี่น้องคะ หมูกรอบเอาไว้พอกันคลิปหน้า ตอนนี้ เสร็จไปแล้ว
แซ่บมากครับวันนี้
น้ำก่อน
อืม สีสวยๆนะครับเนี่ย
พอแล้วค่ะพี่น้องคะเอาไว้สมิละครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮานำเด้อค่ะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ